สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า ในตอนที่ 55 นะครับ ได้ข้อสรุปอะไรมั่งกันนะครับ มาดูกันเลยครับ เริ่มมาเหมือนพี่เทพกำจัดสกิมิโดอ้อกองทัพครับ ใช่กองทัพ อันนี้ผมดูไปแล้วฮะ ผมแค่จะมาให้ดูเฉย มันก็จะมีหน่วยคุ้มกัน ตัวใหม่ ทำไมเดี๋ยวนี้สกิมิโดทอยเดี๋ยวมันใช้รถ มันใช้แต่ตำรวจนะคะเนี่ย ผมเพิ่งเห็นข้างหลังเขานะ Cameraman นั่น น้ำมัน อ๋อตัวนั้นเอง โอ้ โห ไปละ ตัวอะไรนั่นน่ะ บอกนะ โอ้โห ตัวน้ำกรดวาร์ปได้ด้วย แต่ผมก็รู้ฮะ จัดไป ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้ โอ้ ฮะ เมื่อกี้ผมคิดไปเองหรือเปล่า มาพวกเรามาดูข้อสรุปกันเลยฮะ ฉากเริ่มมาเนี่ย เราได้เห็นพี่เท่ฮะกำจัดส้วมดำ โอ้ยอย่างเยอะฮะ พี่เท่อย่างโหดอะ และตอนต่อมานะฮะ เราจะได้เห็นกองทัพฮะ นี่ กองทัพ เหมือนว่าทางด้านซ้ายเนี่ยจะมีรถไอยิงพาราไฟอยู่หนึ่งคัน ทางด้านขวาก็เป็นอีกหนึ่งคัน เหมือนว่าไว้พุ่มกันฮะ ส่วน Cameraman เนี่ยมีเยอะนะฮะ ถือปืน แต่ผมเพิ่งสังเกตนะฮะว่า Big Cameraman เนี่ยถือปืนแล้วฮะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่มันใช้อาวุธปาพะแบบนี้ฮะ และฉากต่อไปฮะ คือเราได้เห็นว่ามันอึดขนาดไหนฮะ นี่ เนี่ยยิงไปปุ๊บไม่เป็นไร ไอ้นี่ก็ล่วงทับใส่อีกก็ไม่เป็นไรฮะทำให้เรารู้ว่ารถถังตรงกลางเนี่ยอึดขนาดไหน แต่ก็แน่ฮะ Skibidi ฮะ โอ้โห เป็นครั้งแรกฮะที่เราได้เห็น Skibidi ตัวใหญ่ที่เป็นมีสามหัว แถมผมคิดไปเองหรือเปล่าฮะว่าเดี๋ยวนี้ Skibidi Toilet เนี่ยใช้แต่นั่นฮะ ใช้แต่ rocket ผมสังเกตฮะ แล้วก็ ผมเห็นไอ้รถเนี่ยกำจัด Skibidi มันดูเปลี่ยนไปนะฮะ ปืนใหญ่ทางด้านซ้ายมันดูเปลี่ยนไปฮะ และฉากต่อมาฮะ เราได้เห็นที่ Titan Cameraman อัปเกรดเนี่ยมากำจัด แต่ฉากนี้เราไม่เห็นค้อนของเขานะฮะ เราไม่เห็นค้อนแถมเราได้เห็นฉากข้างหลังของเขาด้วยฮะข้างหลังเขา อ๋อข้างหลังเขาเป็น jetpack แบบใหม่ฮะ เหมือนว่าทำอย่างดีนะฮะ เราได้เห็นนะคะว่าใช้ว่าอะไรไหมฉากนี้ไม่มีการใช้นั่นฮะ ไม่มีการใช้ค้อน แถมฉากนี้เนี่ยเราได้เห็นปืนของเขาชัดๆแล้วฮะ เนื่องจากเขาโผล่มาแค่ตอนกลางคืนฮะ แล้วก็มาดูต่อกันฮะ โอ้ไอตัวนั้นฮะ ไอตัวที่พี่เท่เนี่ยเกือบตายแล้วฮะ โชคดี Titan Cameraman มากำจัด เหมือนว่าเขากำลังกำจัดแคมเหมือนเขากำลังกำจัดเฮลิคอปเตอร์ฮะ โอ้โห อย่าง ตอน Titan Cameraman เหมือนจะไปกำจัดฮะ แต่เนื่องจากไอตัวใหม่ฮะ มันวาร์ปได้ด้วย ถือว่าตอนนี้ Skibidi Toilet เนี่ยเริ่มล้ำไปอีกขั้นหนึ่งแล้วฮะ เนี่ยเราดูตัวนี้ฮะ โอ้โห ยิงไปไม่เป็นไรเลยฮะ แถมตัวเขาเนี่ยไม่เป็นกระดูกแล้วนะฮะ ตัวเขาเป็นกระดูกฮะ เนี่ยจริงๆนะฮะ ตัวเขาเป็นกระดูก และเขาเนี่ยก็ปล่อยน้ำกรดออกมาทำให้รถถังเนี่ยพังเลยฮะ นี่ฮะดู Cameraman คนนี้ โอ้โหพังเลย เรา เนี่ยฮะ เนี่ยเขาเป็นกระดูก โคตรหลอนนะฮะ เนี่ย แถมฉากนี้ตอนเขายิงไปปุ๊บ ปืนของ Titan Cameraman เนี่ยดันได้เกิดรับความเสียหายฮะ จนถึงต้องปาทิ้งฮะ ถือว่าตอนนี้ Cameraman เนี่ยไม่มีปืนที่เอาไว้ยิง ทางนั้นแล้วฮะ ทางแขนเนี่ย เนื่องจากมันโดนอันนั้นโดนน้ำกรดของแรงกระแทกเนี่ยพังลงฮะ และรถถังที่เอาไว้กำจัด Parasite เนี่ยก็พังลงฮะ Titan Cameraman ถึงกับหงอยเลยฮะ ถือว่าเราได้เห็นครั้งแรกฮะ ข้อสรุปที่เราได้คือ รถถังฮะที่อยู่ตรงกลางเนี่ย รถถังที่อยู่ตรงกลางฮะ มีความอึดถึกทน แถมสามารถกันความอึดได้ฮะ เนื่องจากเราได้เห็นฉากที่มันมีเฮลิคอปเตอร์มายิง missile ใส่แถมยังโดนทับอีกก็ยังไม่เป็นไรฮะ ถือว่าอึดใช้ได้ฮะ แถม พวกแคมส่วนสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ Big Cameraman ฮะ ได้มีการอัปเกรดคือมีการใช้ปืนฮะ ใช่ แล้วก็ต่อมาก็คือ Titan Cameraman ฉากนี้เราไม่ได้เห็นค้อนของเขาฮะ เห็นแค่ปืนของเขาฮะ เหมือนว่าเขาไม่ได้เอาค้อนมา เขาลืมเอาค้อนมามั้ง แถม ไอ้รถเนี่ยที่เอาไว้กำจัด Parasite เหมือนอัปเกรดฮะ เนื่องจากผมเห็นว่าปืนมันเปลี่ยนไปฮะ ไม่เหมือนปืนเมื่อก่อนอ่ะ มันดีกว่านี้นะ แถมไอ้ Skibidi ตัวใหม่เนี่ย อย่างไอตัวน้ำกรดฮะ มันวาร์ปได้ แถมมันตัวใหญ่ด้วยอย่างดูฮะ มันยิงไปรัวมาก แต่พวก Skibidi ตัวนี้ไม่เป็นไรฮะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวน้ำกรดปล่อยน้ำกรดฮะ เราจะได้รู้จากฉากนี้ฮะ ที่ Cameraman ที่อยู่ตรงกลางฮะนี่ เหมือนเป็นน้ำกรดฮะแรงมากๆเลย ทำให้เราได้รู้ว่าไอ้สกินตัวนี้เป็นตัวน้ำกรดฮะ แถมรอบๆไอ้ขาของมันเนี่ยเหมือนจะเป็นถังน้ำกรดฮะ อย่างกับว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวน้ำกรด ผมก็สงสัยนะฮะว่ามันจะมีไอ้หัวนี้ก็ป้องกันไว้ทำไม ใช่ฮะ เนื่องจากมันเป็นวีแว่น เหมือนไว้ป้องกันไอแสงของทีวีแมน แต่มันไม่มีตาฮะ มันเป็นกะโหลกเลยฮะ นี่ เราได้เห็นฉากนี้ฮะ ตอนที่มันต่อยปุ๊บ เราได้เห็นว่ามันไม่มีตาฮะ มันโบเบ๋เลยฮะ แถมเราได้เห็นฉากนี้ฮะนี่ มันเหมือนจะทำอะไร แถมที่คอมันฮะ คุณลองสังเกตนะ คอมันแปลกมากฮะ ดูคอ อย่างกับว่าคอมันเนี่ยเป็นเนื้อหนังของมนุษย์ฮะ เป็นเนื้อหนังฮะ ถือว่าเราได้เห็นสกิมบิโดตัวใหม่ว่าไอตัวนี้โหดขนาดไหนฮะ ข้างหลังของมันเป็นถังน้ำกรดฮะ ทั้งตอนที่เราได้จากข้อสรุปนี้ก็คือสกิมิโดโหดขึ้น แถมเราได้เห็นตัวใหม่อย่างไอตัวสามหัวนี่ฮะ ไอตัวนี้อยู่ไหน ไอตัวนี้ที่ทาง Cameraman กำจัดอย่างง่าย ตัวนี้ฮะ ตัวนี้คือแบบมีแต่จรวดประมาณ 5 อันฮะ แต่ยังไม่ได้ยิงเลยเนี่ย เขาเหมือนไม่ยิงฮะ เพราะเขาตกใจฮะ Cameraman โผล่มาก่อนฮะ มีแค่นี้แหละฮะ ทั้งเรื่องเนี่ยทำให้เราได้รู้ว่ารถถังเนี่ยมีความอึด แต่เนื่องจากมันโดนไอตัวน้ำกรดฆ่าตายฮะ Cameraman น่าจะอัปเกรดนะฮะ อัปเกรดให้รถถังเนี่ยมันดีขึ้นนะฮะ ผมว่ามันต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งฮะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ